นะทางกระทรวงเราก็รู้สึกมีความยินดีมากนะครับที่เราจะมีระบบติดต่อสื่อสารใหม่ขึ้นมาในการปรับปรุงคุณภาพการศึกษาแล้วก็ติดต่อสื่อสารกับครูนะครับ คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาเป็นต้นไปนะครับคุณครูทุกคนจะมีอีเมลเป็นของตัวเอง แล้วก็มี password ที่จะ login เข้าไปของตัวเองด้วยนะครับทุกคนเลย เพราะเมื่อมีการสื่อสารเกิดขึ้นเนี่ยท่านจะได้ต้องได้ฟังจาก ฝ่ายนโยบายโดยตรงนะครับจากรัฐมนตรีโดยตรงจากเลขาโดยตรง นอกเหนือจากรับฟังจาก ผู้อำนวยการผู้อำนวยการเขตซึ่งหลายครั้งก็ตกหล่นตามตามทางนะครับ ทีนี้คุณครูคงจะทราบว่าการปรับปรุงพัฒนาครูเที่ยวนี้เนี่ย นโยบายที่สำคัญอันหนึ่งคือเปลี่ยนวิธีการได้มาซึ่งวิทยาฐานะ ซึ่งอันนี้ก็มาจากพระราชกระแสอีกเช่นเดียวกัน ก็คือว่าการใช้ทำวิทยานิพนธ์เพื่อ ยกระดับเงินเดือนหรือวิทยาฐานะเนี่ยเป็นสิ่งซึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยเมื่อ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ได้ทรงพระราชทานคำแนะนำผ่านพระราชหัตถเลขาว่าสมควรจะเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับระเบียบตรงจุดนี้ ทางนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ก็ทำให้ท่านแล้วนะครับก็คือต่อไปเราจะไม่ต้องใช้กระดาษอะไรมากไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์ เพียงแต่ว่าท่านสอนท่านพัฒนาตัวเอง นะครับทุกคนจะมี e-portfolio เพียงทุกคนสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปในเว็บเพจที่มี V ใน Member Section ของตัวเองของสพฐ แล้วทุกคนก็จะเห็น portfolio ของตัวเองผู้บริหารสามารถรับรองอันนั้นได้กคศกลางก็จะเห็นนะครับต่อไปนี้ท่านไม่ต้องวิ่งทุกอย่างมันไปด้วยความเร็วของอินเทอร์เน็ตของแสงทันที นะครับเพราะฉะนั้นทางนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ระบบที่ท่านมี e-portfolio จะเสร็จสิ้นภายในสามเดือนพร้อมๆกับเกณฑ์มาตรฐานของ การทำวิทยาฐานะซึ่งก็จะเสร็จสิ้นในสามเดือนตามที่ท่านติดตามข่าวอยู่ทั้งหมดที่เราทำได้เนี่ยเพราะว่าได้รับความช่วยเหลือร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากภาคเอกชน และผู้ที่ช่วยเรานี่ก็เป็นผู้ที่มีความรู้เรื่อง ไอ ที ที่ดีที่สุดในโลกชุดหนึ่งนะครับนั่นคือบริษัท Microsoft Thailand นะครับผมเองก็ขอขอบคุณบริษัท Microsoft Thailand ซึ่งได้มีส่วนสำคัญในการยกระดับ การปฏิรูปการศึกษาครั้งนี้ซึ่งจะเป็นครั้งสำคัญที่สุดนะครับเพราะ e-portfolio เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เรียกว่าทางภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น career path เส้นทางชีวิตของครู นะครับทาง Microsoft ได้สร้างแพลตฟอร์มอันนี้ไว้ให้กับเรา นะครับก็ขอขอบคุณ Microsoft อีกครั้งแล้วก็ขอขอบคุณสพฐนะครับซึ่งได้ เริ่ม โครงการอันนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังและรวดเร็วมากนะครับตั้งแต่ ทางฝ่ายนโยบายเข้ามาและมีนโยบายอันนี้นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเราจะติดต่อไปผ่านอีเมลฉบับแรกของท่าน เพื่อสวัสดีท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ